เขาตั้งใจซ้อมมาก ร้องเพลงทุกลมหายใจเลยจริง ๆ คือเราได้เรื่องเล่ามาตลอดว่าซ้อมเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าพอเรามาดูบนเวทีจริงเนี่ย มันเหมือนว่าแบบโหพอมันเป็นภาพเต็มแล้วเราเซอร์ไพรส์มากว่าสิ่งที่เขาตั้งใจมาตั้งตั้งด้วยตัวเขาแล้วก็ตัวนักแสดงร่วมเองคือมันแบบมันสุดยอดมาก energy มันดีมากๆแล้ว
นี่แต่ตัวการเขาจูบนะคะเขาจูบนะคะคุณ
อ่าเป็นไงบ้าง เราได้ดูซีนที่เขาจูบกันใช่ไหม
ดูค่ะ
เขาจูบจริงหรือว่ามันเป็นแค่มุมกล้องหรือว่าเป็นมุมตรง
เขาจูบจริงค่ะ ไม่เป็นไรค่ะหนูหนูยอมให้เขาได้สองชั่วโมงในละครเพราะที่เหลือเป็นของหนูฝากฝากคนเสื้อม่วงด้วยนะคะ เต็มที่เลยนะคะ
ๆดูหน้าเราดูหน้า
ก็
เปิดการแสดงรอบรอบเย็นแต่กับเราก็มาให้กำลังใจกับทุกลงทุกรอบมาดูกี่รอบแล้วลูก
อ๋อ ใช่ค่ะ มีโอกาสได้ดูแค่สองรอบเองค่ะ ก็คือรอบเป็น run through แล้วก็รอบเอ่อที่เป็น preview ค่ะ แต่ว่าเอ่อได้ดูทุกวันเลยค่ะ แบบ <laughs> รอบ exclusive มากก็คือเขาเขาตั้งใจซ้อมมาก ร้องเพลงทุกลมหายใจเลยจริง ๆอืม
เราเกินคาดกับตัวเขาไหม
ก็รู้สึกว่าแบบ เราเราพอมาดูคือเราได้เรื่องเล่ามาตลอดว่าซ้อมเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าพอเรามาดูบนเวทีจริงเนี่ยมันเหมือนว่าแบบโหพอมันเป็นภาพเต็มแล้วเราเซอร์ไพรส์มากว่าสิ่งที่เขาตั้งใจมาตั้งตั้งด้วยตัวเขาแล้วก็ตัวนักแสดงร่วมเองคือมันแบบมันสุดยอดมาก energy มันดีมากๆ แล้วก็อยากอยากให้ทุกคนมาดูจริงๆ แล้วก็ดีใจที่เขาเขาทำมันได้ค่ะ
อ่าเราได้เราตอนเรารู้พวกเราบอกอะไรเขาไหมฮะ feedback จากเราเอง
อุ้ยหนูก็บอกว่าแบบเออภูมิใจในตัวเขาอะคือหนูไม่รู้จะพูดอะไรเลย แค่ว่าเออไม่รู้เขาทำได้ยังไงกับการที่ว่าเลี้ยงพลังงานขนาดนั้นจำบทได้ยาวขนาดนี้เลยก็ก็ดีใจค่ะภูมิใจในตัวเขา
อ่าฮะ นี่แต่ตัวการเขาจูบนะคะเขาจูบนะคะคุณ
อ่าเป็นไงบ้าง เราได้ดูซีนที่เขาจูบกันใช่ไหม
ดูค่ะ
เขาจูบจริงหรือว่ามันเป็นแค่มุมกล้องหรือว่าเป็นมุมตรงๆเราห่วงไหมอะพาย
เขาจูบจริงค่ะ เขาจูบ ไม่ห่วงไม่ห่วงหนูได้เลยนี่เราเป็นเราเป็นพันธมิตรกันเราตกลงกันแล้วกับคนเสื้อม่วง
ไม่แต่ว่า เขาให้สัมภาษณ์ว่าพายต้องทำใจนะครับเพราะว่าเขาจูบจริงทุกรอบ
ว่า ใช่ใช่ก็เออไม่เป็นไรค่ะหนูหนูยอมให้เขาได้สองชั่วโมงในละครเพราะที่เหลือเป็นของหนู
จริงๆมีแซบมีแซบมีมีมีฝากอะไรเขาไหมว่าจูบเบาๆจูบน้อยๆเดี๋ยวปากเปื่อย
อ๋อไม่ไม่ค่ะเต็มที่เลยเพราะว่าอยากให้แบบว่าเข้าถึงตัวละครต้องเป็นนกกับกล้องใช่ไหมคนดูจะได้แบบกรีดกราดเพราะว่าพายเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะไม่รู้ว่าแบบจะมีจูบจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ทุกคนก็ดูแบบเซอร์ไพรส์ช็อตนี้มากก็ฝากฝากคนเสื้อม่วงด้วยนะคะ
แต่เขาคุ้มมากเลยนะ
แล้วมีการบอกเจมมาไหมว่าจูบให้มันดูแบบว่าเออเกรงใจเราบ้างเรานั่งดูอยู่ข้างล่างจิกเบาะอยู่
ไม่ไม่หนูบอกว่าเต็มที่เลยค่ะ เต็มที่เลยนะคะ
ดูหน้าเราดูหน้าเรา
ไม่แต่พายรู้ล่วงหน้ามาอยู่แล้วใช่ไหมว่าจะมีการจูบจริงแบบ
พายพายรู้อยู่แล้วเพราะว่าคือตอนที่พี่เจมส์ได้บทมาค่ะพายมีโอกาสได้เหมือน read through ไปกับเขาด้วย คือช่วยเขาอ่านด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้ว่าอุ้ยมันมีฉากจูบนะอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูอ่ะไม่ไม่ไม่อะไรเลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากที่จะได้เห็น เพราะว่าจะไม่เห็นพี่เจมส์ในภาพแบบนี้แน่นอนอ่ะเราก็รู้สึกว่าอุ้ยอยากเห็นอยากเห็นมากๆค่ะ
กับความเจ้าชู้เขาเราได้เห็นบนเวทีมันเป็นยังไงอ่ะ
รู้สึกว่า
ไม่เคยเห็นเนาะ
ใช่ใช่รู้สึกว่าน่ารักดีรู้สึกว่าชอบที่ทุกคนจะได้เห็นมุมที่เขาสนุกสนานในมุมที่เขาขี้เล่นซึ่งเขาอ่ะมีอยู่แล้ว แค่อาจจะไม่เคยแบบว่าใช้มันอะไรเงี้ยก็ บอกเลยว่าใครมาดูจะเป็น สอง ชั่วโมงที่จะได้เห็นเจมส์มาเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งแน่นอน และจะถูกใจแน่นอน
อาการ ว้าวถอดเออ
อ๋อใช่ใช่
แล้วก็การเต้นที่ มันอาจจะ
ไม่เคยเห็นเนาะ
ไม่เคยเห็นเลยแบบว่าเขาเต็มที่มากจริงคือทั้งเรื่องร้องเรื่องเต้นเรื่องเอ่อการแต่งกาย คือตอนแรกอะพายคิดว่าเขาจะถอดเสื้อธรรมดาเหมือนแบบว่าถอดเสื้อเฉยๆแต่ปรากฏว่าเขาอะใส่แบบมีชุดเฮ้ยห้ามบอกห้ามบอกเขามีชุดพิเศษค่ะทุกคนแต่จะบอกเลยว่าแบบพิเศษมากอะทุกคนต้องมาดูต้องมาเห็นมันมันยิ่งกว่าการถอดเสื้ออีก
อ่ะอย่าเอาบอก
เออเนี่ยย้อนย้อนกลับไปตอนวันแรกที่เขาเล่นเสร็จรอบแรกเลยเขาได้ไปเล่าอะไรให้เราฟังไหมความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่เจตั้งใจมาก ค่ะ เขาก็มาตอนที่เหมือนเหมือนซ้อมทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเขาก็มาเล่าวันเนี้ย run through ครบทั้งสององค์แล้ว แล้วก็รู้สึกว่า energy มันดีมากแล้วเขามีความสุขมาก ตอนแรกเขาเหมือนเขาเหมือนแบบ เอ๊ะเราจะเราจะทำได้ดีไหมนะ แต่พอเขา run through ครบเนี่ยเขารู้เลยว่าแบบเออเขาจะทำสิ่งนี้ให้ได้แล้วเขาอยากให้ทุกคนมาดูจริง ๆ ว่าว่าเขาตั้งใจมาขนาดไหน
ที่เขามีความสุขที่เขาเล่นได้ดีขนาดนี้เป็นเพราะว่าเรามาให้กำลังใจเขาเกือบทุกรอบหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นได้
แต่ว่าแต่ว่าหนูบอกเขาตลอดเลยใช่ไหมว่าถึงจะมาดูไม่มีเซอร์ไพรส์
ใช่ใช่ไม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 ่มี
อ๋อ พี่คิดว่าแบบโหเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยสักรอบหนึ่งเพื่อให้เขาตกใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าเขาน่าจะจับได้ก่อนแน่ๆเลยแต่ไม่มีไม่มีหนูเดี๋ยวหนูก็จะมาดูอีกรอบสองรอบยังไม่แน่ใจเมื่อไหร่
อ๋อ เธอเธอเหมาเธอเหมากี่รอบเธอตั้งใจว่าเธออยากจะดูกี่รอบ
อุ้ยคิดว่าอีกสักอุ้ยไม่รู้เนี่ยหนูว่าหนูควรจะเซอร์ไพรส์เขาดี
เออ
โอเคงั้นหนูจะไม่บอกเดี๋ยวเขาได้ดูคลิปนี้เดี๋ยวเขารู้
อ่าแต่ตอนเสร็จปุ๊บเขาก็เซลคุณตลอดเลยนะครั้งรอบที่แล้วเขาก็แซวว่าแฟนมาดูอย่างนี้เลยนะ
อ๋อใช่ใช่หนูตกใจมากเลยหนูบอกว่าอุ้ยไม่คิดว่าเขาจะ <laughs> ค่ะก็ก็เขินค่ะเขิน